สวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับอันนี้เป็นคลิปพยากรณ์ประจำเดือนธันวาคม 2563 ส่งท้ายปีนี้แล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องบอกว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยกว้างนะครับไม่ได้เจาะจงถึงผู้หนึ่งผู้ใดนะครับแต่ถ้าหากว่า เป็นผู้ที่มีลัคนานะครับหรือราศีสถิตที่สิงห์นะครับก็สามารถฟังคำทำนายนี้ได้เพื่อประกอบเป็นแนวทางนะครับฟังร่วมกับนักพยากรณ์ท่านอื่นก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ใดก็ตามแต่ อย่างน้อยเราได้รู้ว่าแต่ละคนชี้หลุมไว้ตรงไหนยังไงบ้างนะครับตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อเราก็อย่าไปเดินตกนะครับอย่าไปเดินตรงนั้น นะโอเคนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็แชร์ให้ด้วยหากเห็นว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆของคุณนะครับ ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับเป็นเดือนหนึ่งที่หนักเลยแหละนะครับ จากไพ่ที่ผมเปิดได้นะครับ ไพ่อิทธิพลประจำเดือนนี้เป็น The Moon นะครับสังเกตไหมว่า The Moon ขึ้นมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ในตรงโทนนี้เนาะก็จะเป็นเรื่องของการเงินนะครับ The Moon เนี่ยเราบอกได้ว่าเป็นเดือนหนึ่งที่คุณค่อนข้างน้อยกับตัวเองมากๆนะครับรู้สึกทุกอย่างมัน ไม่สมหวังไม่ได้ดั่งใจ คือเราอาจจะหวังอะไรไว้สักอย่างหนึ่งหวังที่จะให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นแต่มันไม่เกิดขึ้นในเดือนนี้แล้วสิ่งที่คุณคาดหวังที่ให้มันเกิดขึ้นน่ะมันคือเหมือนกับว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณรอดชีวิตไปได้แต่ไอ้สิ่งนั้นน่ะมันไม่เกิดขึ้น นะครับมันก็เลยทำให้คุณต้อง ระหกระเหินนะครับแล้วก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนกับตัวเองมากเลยทีเดียวมันก็เลยเกิดความน้อยเกิดขึ้นนะครับบางคนนะครับต้องบอกว่า The Moon เนี่ยเรื่องของสภาวะอารมณ์เรื่องจิตใจเนี่ยมันดาวมากๆนะครับลัคนาราศีสิงห์อย่าเพิ่งถอดใจนะครับในเดือนธันวาคมนี้อาจจะยังไม่ใช่เดือนของคุณสักเท่าไหร่ในทุกๆเรื่องนะครับอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องมาพิจารณามาไตร่ตรองนะครับมารู้จัก ความฉลาดทางด้านอารมณ์ของตัวเองให้มากยิ่งขึ้นรู้จักบริหาร อารมณ์ตัวเองให้ฉลาดมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของการงานนะครับได้มาเป็นไพ่ The Hermit ไพ่5ไม้แล้วเป็นไพ่ The Hierophant ผมว่าผมหาสาเหตุบางอย่างเจอนะสำหรับบางท่านนะครับหรือหลายท่านก็ไม่รู้แหละแต่ผมว่าไพ่ขึ้นมามันมีเหตุผลอะไรบางอย่าง ลัคนาราศีสิงห์นะครับในช่วงก่อนหน้านี้ตอนไหนไม่รู้แหละนะครับ The Hermit มันแสดงถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับแล้วมันมีไพ่ไทยถัดมาเนี่ยตอนนี้คือสถานการณ์ปัจจุบันมันคือ5ดาบไอ้5ไม้นะครับ ก่อนหน้านี้ไปเกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปัจจุบันมีความขัดแย้งเข้ามามันเหมือนกับว่าโอเค เหมือนกับว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ไป something ไปทำอะไรบางอย่างไปขอพรไปบนหรืออะไรบางอย่างแล้ว อาจจะ ไม่ได้แบบยังไงล่ะไม่ได้ไปแก้บนอ่ะพูดตามภาษาบ้านๆเนาะหรือว่าพอได้แล้วก็ลืมนะครับไม่ได้แบบสำนึกบุญคุณอะไรที่เขาช่วยเหลือไว้แม้ว่าอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการก็ได้แต่มันเป็นสิ่งบางอย่างที่แบบช่วยให้คุณดำเนินชีวิตสะดวกได้มากขึ้นแต่คุณไม่ได้มองเห็นมันนะครับ ในช่วงเดือนนี้ก็เหมือนกับว่าเขาเองก็ ตามใจแกแล้วกันดูแลตัวเองไปแล้วกันฉันไม่ช่วยไม่ชี้ทางไม่อะไรละนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าความขัดแย้งเกิดความขัดแย้งในการทำงานมากยิ่งขึ้นมีความไม่ลงรอยนะครับ แต่มันเป็นการโต้คารมมันเป็นการที่เอาไอเดียความคิด หรือมันมีเหตุปะทะนะครับเรื่องของการงานไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ นะอย่างน้อยในเดือนนี้มันมีความเหนื่อยนี่ที่ว่าจะจัดการกับ ระบบงานยังไงกับความคิดยังไงกับอีโก้ของคนแต่ละคนอะไรอย่างไรมันเหนื่อยตรงนี้มันเลยทำให้งานของเราไม่ได้ก้าวหน้าเนื้องานไม่ได้ก้าวหน้าอย่างที่ควรจะเป็น นะครับแล้วก็ไพ่ในโทนอนาคตก็ต้องบอกว่าโอเคไพ่ The Hierophant เนี่ยนะครับ บอกว่าถ้าในเดือนธันวาคมนี้การงานนะครับระวังผิดใจระวังการทะเลาะเบาะแว้งแม้ว่าในโทนอนาคตจะมีใครบางคนจะเข้ามาช่วยเหลือหรือหาข้อสรุปได้ก็ตามแต่ในเดือนนี้ หากให้เนื้องานมันเดินหน้านะครับพยายามที่จะฟังผู้อื่นให้มากขึ้นนะครับแล้วก็หา ข้อเปรียบเทียบนะครับจุดด้อยจุดเด่นของเขาแล้วนำมาปรับแล้วนำมาเอาไม่ใช่ว่าเรายึดความคิดเราเป็นหลักแล้วก็เสนอไปตรงๆแบบนั้นน่ะแต่พอเราฟังทุกคนมากขึ้นเราเอาจุดดีจุดเสียอะไรมาหักลบกลบกันแล้วก็ให้มันกลายเป็นพัฒนาเป็นจุดเสริมความคิดของเราให้มันดีที่สุดนะครับแล้วก็เวลาการพูดคุยไม่ต้องไป ยึดว่าฉันเป็นหลักแต่เอาเป็นว่าฉันอยากที่จะมาแบ่งปันนะครับไม่ได้ว่าเราจะชักจูงความคิดเขามันจะต่างกันเนาะการชักจูงกับการแบ่งปันแล้วก็พอแบ่งปันเสร็จปุ๊บโอเคให้บรรยากาศมันดู เป็น เขาเรียกว่าอะไร harmonies นะครับให้มันแบบละมุนละม่อมให้มันดูแบบเป็นกันเองมากยิ่งขึ้น ลดอัตราของตัวเองนะผมมองว่ามันน่าจะช่วยให้เรื่องของการงานคุณขยับไปได้ดีขึ้นอย่างน้อยก็ไม่ใช่เรื่องหนึ่งที่คุณจะต้องมามีความรู้สึกวิตกกังวลเพราะว่าเรื่องการเงินน่าวิตกมากกว่า นะครับ2ถ้วย The Chariot แล้วก็ The Moon นะครับอย่างที่บอกว่า The Moon ในเดือนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องนี้เรื่องการงานนะครับเรื่องเงิน แล้วรู้สึกว่าเราลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ถ้ามีเกณฑ์การได้เดินทางแล้วถ้าเป็นการเดินทางไกลนะครับเป็นการเดินทางต่างจังหวัด ก็เป็นโอกาสที่จะได้เงินมานะแต่ว่าเงินนั้นน่ะมันก็เพียงแค่ว่าใช้ได้มาเสร็จปุ๊บทำให้เดือนนี้เราผ่านพ้นไป นะครับเราผ่านไปได้เดือนแต่ถ้าเราไม่มีการเดินทางเนี่ยเงินเราอาจจะติดลบโดยประมาณนี้นะครับซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกว่าเดือนนี้การหาเงินการประกอบอาชีพการหารายได้จะค่อนข้างเหนื่อยไหนจะต้องตื่นเช้าไหนจะต้องเดินทางพบเจอสภาวะมากมายเพื่อให้มีเงินเข้ามาหล่อเลี้ยงเพื่อให้มันเดือนชนเดือนได้นะครับ ในเดือนในสิ่งตรงนี้นะ ก็ต้องบอกว่าย้อนกลับไปในอันเรื่องของการงานครับอะไรก็ตามแต่ที่พอลึกได้หรือลึกไม่ได้ว่าเราไปขออะไรไว้หรืออะไรก็ตามแต่นะครับเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือ2อันนี้มันมีความเชื่อมโยงกันแล้วมันขนาบข้างครับมันขนาบมันบีบปัจจุบันอยู่อ่ะ นะครับก็ ลองหาเวลาดูนะครับอาจจะ ลองฟังอาจารย์หลายๆท่านในด้านของการแก้กรรมแก้ดวงก็ได้ผมก็ไม่ได้เก่งฉลาดอะไรขนาดนั้นนะฮะลองฟังท่านหรือลองหาข้อมูลก็ได้ว่าเราจะทำยังไงแต่อันนึงที่ผมได้มานะครับก็แบ่งก็บอกเล่าบอกสัดปันส่วนกันนะครับก็ฟังมาจากใน YouTube นี่แหละนะก็มีอาจารย์เกี่ยวกับทางด้านของด้านนี้นะฮะก็บอกว่าโอเคถ้าเราลึกไม่ได้ลึกไม่ออกนะครับก็ให้ไปที่วัดโสธรนะครับวัดหลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเทรานะครับมันจะมีตู้ตู้หนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของฝากทำบุญการแก้บนอะไรแบบนี้ครับก็ ลองไปก็ได้หากใครสะดวกไปนะครับเอาเป็นว่าถ้าเหตุที่ระลึกถึงไม่ได้จริงๆนะครับ วิธีนั้นก็อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ผ่อนนะครับผ่อนสิ่งที่คุณเจอให้มันเบาบางลงได้ นะครับก็เอาใจช่วยนะชาวลัคนาราศีสิงห์นะฮะ ในเรื่องของความรักครับ ได้มาเป็น1ถ้วยได้มาเป็น9เหรียญแล้วก็เป็น4ถ้วย นะฮะ คนโสดนะครับคนโสด อยู่คนเดียวดีกว่าสบายใจกว่าไม่มีใครมา เดือดไม่มีใครมาช่วยใช้เงิน <laughs> ไม่มีใครมาช่วยใช้ตังค์ นะครับก็มันจะเป็นในเชิงนี้คือมันอาจจะได้เจอความ กระชุ่มกระชวยอะไรมาก่อนหน้านี้อาจจะเจอคนที่คิดว่าเฮ้ย เราจะไปฝากหัวใจได้ไหมหรือฝากความหวังอะไรได้ไหมนะครับแต่พอในเดือนนี้มันเริ่มเราเริ่มให้ความสำคัญกับความรู้สึกหรืออารมณ์ลดลงแล้วเรามาให้ความสำคัญกับเรื่องของการเงินแล้วก็งานมากยิ่งขึ้นมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า ความรักยังไม่จำเป็นยังไม่ใช่อันดับหนึ่งในณเวลานี้ในเดือนนี้แต่ว่าไอการหาเงินนี่สิในการที่เราจะมีชีวิตต่อไปหรือการที่เราจะใช้เงินใช้ผลประโยชน์ตรงนี้ในการดูแลคนรอบข้างของเราอ่ะมันมีความสำคัญมากกว่าเรื่องของความรักคุณก็เลยเหมือนกับปัดตกไป นะครับแต่สำหรับในคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วนะครับก็ยังถือว่าความสัมพันธ์ยังดำเนินไปได้ นะครับยังดำเนินไปได้ ด้วยอิทธิพลเนาะอันนี้คือ1ถ้วยนะครับ4ถ้วยรวมกันเป็น5คือไพ่ The Hierophant นะครับถ้าคนที่มีคู่มีแฟนนะครับก็ หาเวลานะครับไปฟังเทศน์ฟังธรรมหรือไปปฏิบัติศาสนกิจร่วมกันก็ทำเอาง่ายว่าให้ใจจิตใจมันสงบมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องดีหรือการเดินทางไปพบญาติผู้ใหญ่ของเราก็ได้ที่เราเคารพนับถือนะครับที่เราให้ความนับถือที่เหมือนกับว่าท่านเป็น คนที่คอยแก้ไขปัญหาชีวิตให้คำปรึกษาเราได้อย่างดีอะไรแบบนี้ตลอดมานะครับอาจจะในเดือนนี้เป็นโอกาสที่เหมาะที่จะได้ไปพบท่านนะครับแล้วก็สังเกตไหมว่าอันนี้เป็นไพ่9เหรียญนะครับอันนี้ก็ไพ่เพอร์เฮบิตหมายเลข9นะครับ เดือนนี้ เดือนธันวามันมีอะไรเกี่ยวข้องกับสิ่งตรงนี้นะครับเลข5เลข5กับเลข9นะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ มันอาจจะถึงเวลาที่เขามาทำอะไรให้เราเห็นให้เรารู้ว่าฉันยังรออยู่นะครับ มันไม่ใช่ว่าเขาประสงค์ต้องการอะไรหรอกแต่เขาอยากให้เราเป็นคนที่ ฝึกตนเองแล้วก็ขัดเกลาตนเองอยู่เรื่อยไปนะครับการที่เราไปขออะไรแล้วแล้วเราไปแก้นั่นไม่ใช่ว่าสิ่งมันนั่นไม่ใช่คือเขาไม่ต้องการสิ่งของตรงนั้นแต่เขาต้องการสัจจะวาจาที่คุณได้ลั่นไว้นะครับแล้วก็เมื่อคุณได้กระทำสิ่งนั้นรักษาสัจวาจาสิ่งที่คุณได้ถัดมาอีกก็คือทานบารมีที่คุณมีนะครับสิ่งนั้นอาจจะเป็นบนอะไรก็ตามแต่สิ่งของตรงนั้นที่คุณเอาไปบนบานศาลกล่าวหรือไปแก้บนสิ่งตรงนั้นก็จะเป็น ปัจจัยให้กับคนบริเวณนั้นเขาได้มีได้กินได้ใช้ ก็เป็น2อย่างที่คุณสามารถทำได้และตรงนี้แหละครับมันเป็นกุศล นะครับอย่าไปมองว่าการบนหรือการแก้บนเป็นเพราะว่าเขาต้องการเขา มีอาหารที่มีของทิพย์ทำไมต้องการสิ่งตรงนี้ ตรงนั้นมันคือกุศลเนาะที่มันแบบแยบคายนิดนึงนะครับโอเคนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนนี้เป็นเดือนที่หนักนะครับ ตอนนี้ที่ผมทำคลิปมา9ราศีรู้สึกว่าตอนนี้ ราศีสิงห์จะเป็นราศีที่ผมรู้สึกว่าหนักหนักมากๆนะครับหนักที่สุดในณปัจจุบัน โอเคนะเอาใจช่วยนะครับยังไงก็ตามแต่นะครับถ้า เห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากแชร์ให้กับคนรอบข้างของคุณได้รู้ร่วมกันนะครับจะได้ไม่ตกหลุมตกบ่อนะถ้าสนใจดูสนุกก็แอดได้นะครับดูใน description ด้านล่างนะครับในทั้ง Line Official แล้วก็ในทางเพจ Facebook นะครับได้ทั้ง2ทางติดต่อได้ทั้ง2ทางเช่นเดียวกันนะครับลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันเดือนหน้านะครับต้นปีใหม่นะครับหวังว่าเมื่อ ปีใหม่เกิดขึ้นนะครับดวงชะตาแน่นอนต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์มีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน นะครับซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยแกก็จะมีการเปลี่ยนราศีในทุกๆ30วัน30วันสังเกตได้ว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ชะตาเรื่องชีวิตอ่ะมันจะไม่มีอะไรยืดเยื้อเหมือนพวกลัคนาอื่นๆจะ1เดือนก็เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนอารมณ์ทีนึงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีเนาะซึ่งในณปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของเดือนธันวา ดาวอาทิตย์มันไปตกอยู่ใน ราศีพิจิกนะครับซึ่งดาวเจ้าเรือนเขาเป็นดาวอังคาร1กับ3เนี่ยนะอาทิตย์กับอังคารเขาเป็นคู่ศัตรูกันมันก็เลยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ลัคนาราศีสิงห์มีดาวอาทิตย์เป็นธาตุไฟ ลัคนาราศีพิจิกเป็นดาวอังคารเป็นแล้วก็เป็นธาตุน้ำมันเหมือนพระอาทิตย์ตกน้ำอ่ะมันก็เลย ยัง <laughs> มันก็เลยไม่ค่อยมีออร่าหรือส่งกำลังอะไรได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นเดือนถัดไปนะครับซึ่งจริงๆของเรื่องของดวงดาวเนาะดาวพฤหัสแต่ปีจุดดาวอาทิตย์เนี่ยเขาอาจจะย้ายเขาก็จะย้ายอยู่ที่ประมาณสักช่วงวันที่ 14 15 16 ของแต่ละเดือนนะครับ ในเดือนจริงๆประมาณกลางเดือนธันวาเป็นต้นไปจนถึงประมาณต้นเดือน มกราเนี่ยจริงๆชีวิตชะตาชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนแล้วแต่อันนี้อาจจะเป็น after effect อะครับพอต้นเดือนมันเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บ อีกครึ่งเดือนถัดไปในเดือนธันวาก็ส่งผลกระทบเป็น after effect ต่อไปเนาะ อย่าเพิ่งถอดใจนะอย่าเพิ่งถอดใจนะครับยังไงมันเปลี่ยนทุกเดือนอยู่แล้วชะตาชีวิตคุณนะครับสวัสดีครับ